พี่จะมาสื่อสารพระคัมภีร์บทหนึ่งที่เคยแบ่งปันแล้ว แต่แบ่งปันในเฉพาะบริบทแต่วันนี้พี่จะสื่อสารคุณให้เห็นถึงว่าความหมายที่แท้จริงเนี่ยมันแปลมาแล้วถูกต้องไหม และจะทำให้คุณเข้าใจความหมายในพระคัมภีร์ในบทอื่นด้วยว่าพระคัมภีร์นั้นนะ มีคำแปลให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะมั่นใจว่าเราแปลถูก เพราะถ้าเราไม่มีพระคัมภีร์บทพวกนี้มันจะทำให้ทำให้อะไรรู้ไหมทำให้เวลาเราไปอธิบายพระคัมภีร์บทนี้แปลแบบนี้คนเขาที่เขาไม่เข้าใจก็จะเถียงเราว่าเราแปลเพี้ยน แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าที่เราแปลเนี่ยเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนโอเคนะ ซึ่งเป็นบทบทหนึ่งอยู่ในที่พระเยซูเทศนาบนภูเขา พระเยซูต้องการบทที่พระเยซูพระเยซูเทศนาบนภูเขานั้นเป็นบทที่พระเยซูปรารถนาให้คริสเตียน หรือคนฟังได้เข้าใจว่าความหมายพระคัมภีร์นั้นไม่ได้แปลตามตัวหนังสือ พี่จะยกตัวอย่างบริบทบทหนึ่งอยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด ถึงข้อยี่สิบหก โอเคนะ หัวข้อบริบทคือทัศนคติของพระเยซูเรื่องการโกรธ โอเคไหมโอเคนะ คำว่าทัศนคติของพระเยซูเรื่องการโกรธนั้นหมายถึงพระองค์กำลังจะบอกเราว่าไอ้ที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าโกรธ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 นะการโกรธนั้นน่ะในความหมายของพระเจ้านั้นลึกๆแล้วแปลว่าอะไร ลึกๆแล้วไม่ได้แปลตามตัวภาษาหนังสือหรือความเข้าใจของคุณว่าคุณเกิดอารมณ์โกรธ โอเคนะ หรือไอ้ความโกรธนั้นมันสำคัญแค่ไหนหรือไอ้ความโกรธนั้นนะมันร้ายแรงแค่ไหน โอเคเราจะเห็นจากข้อยี่สิบเอ็ดเรามาดูก่อนว่า พระเยซูกล่าวเช่นนี้ว่า ท่านทั้งหลาย ได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่คนโบราณว่า อย่าฆ่าคน อันนี้เป็นเท่ากับพระเยซูกำลังบอกว่าในบัญญัติเก่า ได้มีคำเขียนไว้ว่าอย่าฆ่าคน โอเคนะพวกยิวก็พยายามทำตาม นะพออ่านบัญญัติเก่าปั๊บอย่าฆ่าคนก็อย่าฆ่าคนก็ไม่ฆ่าคน ใครฆ่าคนแล้วต้องถูกฆ่าต่อต้องตายต่อเห็นไหม ตาแทนตาฟันแทนฟัน พระเยซูก็บอกว่าพวกคุณอ่านพระคัมภีร์หรืออ่านบัญญัติเก่า บัญญัติของโมเสสบอกว่าอย่าฆ่าคนคุณก็ไม่ฆ่าคน ดูนะเพราะอะไรเพราะบัญญัติเก่าเขียนไว้ว่าถ้าผู้ใดฆ่าคนผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษ ถ้าคุณมีกระดาษนะคุณเขียนคำว่าฆ่าคน <coughs> ไว้ทางซ้ายมือ และผลที่จะได้รับเขียนทางขวามือ คือถูกพิพากษาลงโทษ อันนี้ ตามบทบัญญัติโมเสส ตามพระสัญญาเดิมหรือตามศาสนานั่นเองโอเคนะทุกศาสนาก็พูดเช่นนี้หมด นะ ข้อยี่สิบสอง เราบอกท่านทั้งหลายว่านี่พระเยซูกำลังพูดแล้ว ว่าคุณเคยทำแบบนี้คุณเคยเชื่อแบบนี้คุณเคยเชื่อว่าอย่าฆ่าคนถ้าฆ่าคนแล้วต้องถูกลงโทษ แต่ไม่ได้บอกว่าโทษอะไร เห็นไหมก็ไปเจาะรายละเอียดว่าอะไรตาแทนตาฟันแทนฟัน เห็นไหมก็คือโทษไม่ต้องพูดโทษก็ตายเหมือนกัน แต่พระเยซูกำลังบอกว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดฆ่าพี่น้องของตนผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษ
โกรธไหม
อะไรนะ
ผู้ใดโกรธพี่น้อง
อ่าผู้ใดโกรธพี่น้องของตน เห็นไหมเขียนคำว่าโกรธอยู่ใต้ลงมาของคำว่าฆ่าคน นะผลของการโกรธพี่น้อง ก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษแน่โทษเท่ากับฆ่าคนเลย เป็นไปได้ยังไง โทษหนักก็ต้องหนักสิโทษเบาก็ต้องเบาสิ ถ้าโคตรฆ่าคนแล้วเราถูกฆ่าถูกพิพากษาลงโทษตายเราไม่ว่าใช่ไหม แต่นี่เราแค่โกรธเขาเองอ่ะ พระเยซูบอกโทษเดียวกันเลยถูกพิพากษาลงโทษทันที พระคัมภีร์แปลผิดหรือไงหรือพระเยซูพูดผิดเห็นไหม คนในสมัยก่อนที่เขาฟังพระเยซูฟังแล้วเขาไม่เข้าใจไง เพราะพระเยซูกำลังอธิบายความหมายทางจิตวิญญาณ แต่คนเหล่านั้นเข้าใจพระคัมภีร์ตามความหมายของตัวหนังสือตามอักษรหมดเลย โอเคนะ ถ้าผู้ใดจะพูดกับพี่น้องว่าไอ้โง่ขีดเส้นพูด เห็นไหม อย่าว่าแต่ลงมือกระทำเลยแค่คำพูดว่าพี่น้องเราว่าไอ้โง่ท่านเองอ่ะ ผู้นั้นต้องถูกนำไปที่ศาลสูง ให้พิพากษาลงโทษและให้ เห็นไหม มีลงโทษถูกลงโทษเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกว่าลงโทษอะไร เห็นไหม แล้วถ้าว่าไอ้บ้า ผู้นั้นต้องลงนรก แสดงว่าว่าพี่น้องว่าไอ้โง่ไอ้บ้านี่มีโทษหนักกว่าอะไรหมดเลยนะ มันฟังแล้วมันแปลกไหมใครฟังตอนสมัยนั้นใครฟังพระเยซูจะเข้าใจไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหมทำไมเขาถึงตึงพระเยซูอ่ะทั้งนี้พระเยซูบอกว่าเราไม่ได้พูดตามเราใจเราเองแต่เราพูดในสิ่งที่พระบิดาให้พูด และพูดตามพระบิดาให้พูดนี่แหละเป็นผลให้ถูกตึง เนี่ยเพราะพูดความจริง และพูดอะไรพูดเพื่อจะสอนให้เขาไง สอนเขาให้เข้าใจบัญญัติเข้าใจศาสนาเข้าใจบัญญัติโมเสสว่าลึกๆแล้วมันแปลว่าอะไร เราจะเห็นว่าฆ่าคนก็ได้รับโทษ โกรธพี่น้องก็ได้รับโทษว่าพี่น้องไอ้โง่ไอ้บ้าต้องลงนรก เห็นยัง สรุปแล้วว่าพี่น้องไอ้โง่ไอ้บ้าเนี่ยมีมีโทษหนักกว่านะหนักกว่าฆ่าคนนะ เพราะฆ่าคนอาจจะต้องถูกลงโทษถูกฆ่าแต่อาจจะไม่ลงนรกก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยแปลกไหมพระคัมภีร์เราอ่านแล้วรู้สึกแปลกไหมโอเคนะ <coughs> ทีนี้พี่ขอสื่อขอสื่อสารเลย ในพระคัมภีร์บทเนี้ย <coughs> มีคนแบ่งปันและมีคนเทศนาที่ไม่ตรงความหมายเนี่ยเยอะมาก นะใจคุณเข้าใจได้นะ พี่จะลงไปเลยว่า ผู้ใดโกรธพี่น้องของตนพี่น้องในที่นี้คือพระเยซู มีเขียนในพระคัมภีร์เยอะแยะเลยพระองค์ทรงเป็นพี่น้องของเรา เห็นไหมพระองค์กำลังบอกคนยิวว่าใครโกรธพระองค์ซึ่งเป็นพี่น้องของคนยิว นะ คนนั้นถูกพิพากษาโทษ คนไหนที่ว่า พี่น้องของตนนะ ว่าพระเยซูว่าไอ้โง่หรือไอ้บ้าคนนั้นต้องลงนรก เห็นยังโอเคนะเข้าใจครับพี่น้องนะพี่ประหยัดเวลาพี่จึงไม่ยกคำว่าพี่น้องมีผู้ไปที่ไหนบ้าง นะอย่างง่ายๆที่สุดเลยในยอห์นน่ะยอห์นบทที่หนึ่งเลยใช่ไหมพระองค์ทรงมาเกิดเป็นมามามายังชนชาติของโมแต่คนชาติพระองค์ไม่ได้ต้อนรับพระองค์ เห็นไหมแล้วในฮีบรูพูดชัดเจนพระองค์ถือว่าเราเสมือนเป็นพี่น้องของพระองค์ โอเคนะไม่ต้องยกพระคัมภีร์มาเยอะแยะ นะถ้าใครจะไปดูไปดูแมทธิวบทที่สิบสองข้อสามเอ็ด สามสองประกอบก็ได้นะ มียังมีอีกหลายที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นพูดต่อในข้อยี่สิบสาม เหตุฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชา กำลังบอกคนที่มีพระเจ้าบอกคนยิวในที่นี้เล็งถึงคนคริสเตียนซะด้วยซ้ำไป นะแต่จริงๆแล้วเนื้อแท้จริงๆกำลังพูดกับคนยิวคนยิวว่าที่คุณเอาเครื่องบูชาไปถวายพระเจ้านั้นน่ะนะ แล้วระลึกขึ้นได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดเคืองกับท่านข้อหนึ่งข้อใด กำลังบอกคุณยิวว่าถ้าคุณ กำลังนมัสการพระเจ้าหรือถวายพระเจ้าอยู่กำลังปรนนิบัติพระเจ้าอยู่แล้วคุณนึกได้ว่าคุณไม่ถูกกับพระเยซู ถูกไหม หรือคุณยังไม่ได้คืนดีกับพระเยซูโอเคนะ ใช่ไหมหรือคุณยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซู เห็นไหมข้อยี่สิบสี่ พระเยซูบอกวางเครื่องบูชาไว้หน้าแท่น ไม่ต้องถวายพระเจ้าไม่รับ ถวายไปก็ไม่เกิดประโยชน์ จะไปบูชาอะไรก็ไม่เกิดประโยชน์ นะให้กลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อน ให้ไปคืนดีกับพระเยซูก่อน นะให้ไปรับเชื่อพระเยซูก่อน นะ แล้วจึงค่อยมาถวายเครื่องบูชาของท่าน เห็นไหมพระองค์ถึงจะรับเครื่องบูชาของคุณ ในที่นี้ไม่ลงลึกถ้าลงลึกหมายถึงว่ามารับเชื่อเสร็จแล้วก็ให้เกิดผลพระวิญญาณ โอเคไหมตามที่นหวานแบ่งปัน เห็นไหมมาถวายเครื่องบูชา นี่คือพระเจ้าประสงค์ประสงค์หนึ่งคืนคืนดีคุณคุณคืนดีกับพระเจ้า ผ่านพระเยซูก่อน แล้วก็ค่อยมาถวายเครื่องบูชาหมายถึงว่าชีวิตคุณสำแดงลักษณะพระคริสต์ออกมา นี่คือสิ่งที่ต้องการเห็นไหมจะเห็นว่าจากบริบททัศนคติ ทัศนคติพระเยซูเรื่องการโกรธซ่อนความหมายก็คือแมทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามนั่นเอง ใช่ป่ะ
ใช่
ให้แสวงหาแผ่นความชอบธรรมของพระเจ้าและแผ่นดินของพระเจ้าก่อน เห็นไหม คุณเห็นว่าแมทธิวบทที่ห้าขณะพระเยซูพูดเรื่องแผ่นดินพระเจ้ายังพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเลย โอเคนะ ข้อยี่สิบห้า จงปองดองกับคู่ความโดยเร็ว เห็นไหมหมายถึงว่าจงคืนดีกับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ นะจงปองดองกับคู่ผู้ผู้เอ่อคู่ความโดยเร็ว หมายถึงว่า ให้ปองดองกับพระเยซูคริสต์โดยเร็ว เพราะอะไรมีเวลาจำกัด ในขณะที่พากันไปศาล หมายถึงว่าพระเยซูบอกว่าชีวิตของพวกคุณทุกคนกำลังเดินทางไปสู่การพิพากษา ให้รีบปองดองก่อนก่อนถึงที่วันจะพิพากษา เกือบว่าคู่ความนั้นจะอายัดท่านไว้กับผู้พิพากษาเพราะอะไรเพราะถ้าถึงวันที่พระเยซูตัดสินแล้วนะ แล้วผู้พิพากษาจะมอบท่านไว้กับผู้คุม แล้วท่านจะถูก จำคุก และท่านจะต้องถูกขังไว้ในเรือนจำหมายถึงในที่นี้ไหมคุณจะถูกขังไว้ในนรก โอเคนะ ข้อยี่สิบหกเราบอกความจริงแก่ท่านว่าท่านจะออกจากที่นั่นไม่ได้จนกว่าจะได้ใช้หนี้จนครบ พระเยซูบอกคุณไม่มีสิทธิ์ออกจากนรกเลย
ขึ้นสวรรค์
นะจนกว่าคุณจะใช้หนี้จนครบและพี่พูดในที่นี้เนี่ยไม่มีใครใช้หนี้จนครบได้ เพราะหนี้นี้จะต้องชำระด้วยโลหิตพระคริสต์เท่านั้น หรือหนี้นี้จะได้รับการการชำระใช้หนี้โดยพระเยซูคริสต์เป็นผู้ใช้หนี้แทนเท่านั้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นในคริสตจักรที่เราเคยได้ฟังมาหรือคำเทศนาที่ฟังมาเอาบทนี้มาเทศนาสอนว่าคริสเตียนอย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธ นะเราอย่าเป็นคนอารมณ์โกรธนะเราต้องอภัยเราต้องอภัยโกรธขอโทษมันเนื้อหาพระคัมภีร์ไม่ได้แปลแบบนั้นความลึกพระคัมภีร์นี้กำลังแปลแบบนี้ให้เราสื่อสารว่าเดิมทีเรากับพระเจ้าไม่ถูกกัน นะเราทำบาปจากพระเจ้าและพระเยซูคริสต์เนี่ยแหละ ลงมาบอก นะว่าศาสนาต่างๆที่กำหนดเอาไว้ทั้งหมดนั้นนะนะ นะแค่ถูกพิพากษาท่านเองตามการกระทำแต่ถ้าคุณไม่รับเชื่อพระองค์คุณโกรธพี่น้องพี่น้องคือพระเยซูและคุณยังไม่รับยอมรับพระองค์คุณปฏิเสธพระองค์ว่าพระองค์เป็นไอ้โบ้ไอ้บ้านะคือการปฏิเสธพระเยซูคริสต์ คุณรู้ไหมวันนั้นคุณจะถูกพิพากษาและถูกจำคุกไว้ซึ่งไม่มีทางที่จะหลุดพ้นเลย นะเพราะฉะนั้นให้รีบคืนดีกับพระเจ้าผ่านพระเยซูคริสต์ แล้วให้ชีวิตสำแดงพระเยซูคริสต์ออกมานั่นแหละคือเครื่องถวายบูชาพระเจ้าซึ่งไม่ใช่ถวายด้วยพิธีกรรมหรือของถวาย นี่คือความหมาย โอเคนะทีนี้เรามาดูว่าพี่ดำแปลแบบเนี้ย มันมีพระคัมภีร์ยืนยันไหม อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่คนไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรแล้วก็แปลกันเพี้ยนๆอยู่เรื่อยเปิดแมทธิวบทที่สิบสองข้อสิบ นี่พี่ยังไม่ได้ยกพระคัมภีร์ประกอบนะคำว่าเป็นพี่น้องเนี่ยยังมีหลายข้อมายืนยันนะและคำที่ไม่ถูกกับพระเจ้าเนี่ยเป็นศัตรูพระเจ้ายังมีหลายข้อที่บอกนะเยอะแยะนะ นะพี่จะสื่อสารเฉพาะไอ้ความหมายบริบทมันคืออะไรเท่านั้นเองและให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันแปลว่าอะไรเท่านั้นเองนะเราดูบทที่แมทธิวบทที่บทที่สิบสองข้อใช่ใช่ไหมข้อสิบใช่ป่ะ
มีคนหนึ่งมือข้างหนึ่งนี่ไม่ใช่หรอกมันคนละเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อบทที่สิบสองข้อ สามสิบ บทที่สิบสองข้อสามสิบ
ที่ญาติพระเยซูไปไหนวะ
ผู้ใดไม่อยู่ฝ่ายเรา
อ่ะฟังนะแล้วเราจะรู้ว่าเห็นไหมพระคัมภีร์ที่จะสื่อสารแล้วว่ามันแปลมาเหมือนกันแต่คนเนี่ยถ้าไม่เข้าใจพระคัมภีร์ลึกซึ้งเราจะแปลผิดหมดเลย
เออที่ญาติญาติที่
อ่ะฟังนะพี่พี่จะอ่านให้ฟัง ผู้ใดไม่อยู่ฝ่ายเราก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเรา
อืม
พระเยซูบอกว่าคนไหนก็ตามถ้าไม่เป็นพวกพระเยซูคริสต์คือปฏิเสธพระองค์ ว่าพระองค์ไอ้โง่ไอ้บ้า
อืม
นะพระองค์บอกว่าเป็นศัตรูกับพระองค์ ไม่ใช่พวกพระองค์ เป็นไปแต่กับพระองค์ก็คือเป็นมาร เป็นลูกของมาร โอเคไหม และผู้ใดไม่รวบรวมไว้กับเรา ก็เป็นผู้กระทำให้กระจายไป เห็นไหม แล้วใครก็ตามถ้ามันมาอยู่มันเป็นแกะของพระองค์มันถูกรวบรวมไว้เป็นผู้เดียวกับพระองค์นะนะก็กระจัดกระจายไปหมด ไม่ต้องไปลงลึกคำนี้หรอกโอเคนะ นะก็โยงไปไปอยู่ในในกลุ่มขังในคุก ข้อสามเอ็ด เพราะฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าความผิดบาปและคำหมิ่นประมาท ทุกอย่างจะโปรดยกโทษให้มนุษย์ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคำประมาทคำหมิ่นคำคำประมาทและเอ่อคำดูหมิ่นก็คือว่าพระองค์ไอ้โบ้ไอ้บ้า พระองค์บอกยกโทษให้ได้ เห็นไหม เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงโปรดยกโทษให้ไม่ได้ เพราะว่าคำหมิ่นประมาทพระองค์ว่าไอ้โง่ไอ้บ้าแล้วเรานึกได้นึกได้กำลังไปหาพระเจ้าแล้วนึกขึ้นได้ว่าขัดเคืองกับกับกับพี่น้องอยู่ก็รีบไปคืนดีสิ
ล้ำเชื่อ
ใช่ไหมก็จะอภัยให้ได้ แต่ถ้าหากหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์แปลว่าอะไรไม่ยอมรับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่รับเชื่อหรือไม่กลับไปคืนดีกับพระเจ้าเพื่อได้พระวิญญาณบริสุทธิ์นะ อภัยไม่ได้คือถึงวันนั้นติดคุก ไม่มีทางใช้หนี้หมด เห็นยัง คุณก็จะเข้าใจว่าไอ้ตรงเนี้ยมันแปลว่าอะไร นะเพราะในแมทธิวบทที่สิบสองนี้จึงขยายความเอ่อ เอ่ออาณาจักรของอะไรเอ่ออาณาจักร เอ่อใดแตกแยกกันกันอยู่ไม่ได้ไงต้องสื่อสารให้เห็นมีสองอาณาจักร นะอาณาจักรของพระคริสต์อาณาจักรของซาตาน โอเคนะ อันนี้นะทีนี้มาดูอีกทีหนึ่งแล้วคุณจะเข้าใจเลยไอ้อีกคำหนึ่งว่าอะไรรู้ไหมความหมายที่ถูกต้องลึกซึ้งจริงๆก็ยังมีคนแปลออกอยู่ในเอเฟซัสบทที่สี่ เอเฟซัสบทที่สี่ เจอแล้วนะ อ่าพี่จะคอยให้เจอก่อนเอเฟซัสบทที่สี่ข้อนี้พี่จะให้อ้อมเขาอ่านนะเจอยัง
ค่ะ เจอแล้วค่ะ
บทที่สี่เอ่อข้อยี่สิบหก
จะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาป อย่าให้ถึงตะวันตกท่านยังโกรธอยู่
โอเคเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เข้าใจยัง
เข้าใจ
เพราะคนที่ไม่เข้าใจพระคัมภีร์ลึกซึ้งในความหมายที่จิตวิญญาณเมื่อมาอ่านเอเฟซัสแล้วก็สอนคริสเตียนอย่าโกรธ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 
อืม
ก็ข้ายังไม่โตข้าไม่โกรธได้ไงวะ
อืมไม่ใช่
เพราะฉะนั้นในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบหกจะโกรธก็โกรธได้ แต่อย่าทำบาป ใช่ไหม ทำบาปเพราะอะไรเพราะไม่ถูกกับพี่น้องของตน
เป็นปฏิปักษ์
เห็นไหม
ย้ายถึงตะวันตก
นะ อย่าให้ตะวันตกดินแล้วยังโกรธอยู่อย่าให้หมดเวลา อย่าให้หมดเวลา แล้วยังโกรธอยู่ ใช่ไหมตะวันตกดินคือหมายถึงหมดเวลาแล้ว นะอย่าให้ตะวันตกดินหมายถึงว่าขณะที่คุณเดินทางไปสู่การพิพากษานะอย่าไปถึงเวลาตกดินนะอย่าหมดเวลาหมดเวลาแล้วยังโกรธอยู่คุณไม่รอดแน่นอน เห็นยัง โอเคไหมหรืออย่าให้ตะวันตกดินแล้วยังโกรธอยู่หมายถึงว่าวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาแล้วยังโกรธอยู่เพราะวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาดวงดาวดวงเดือนจะร่วงหมด โอเคไหมแล้วยังโกรธอยู่นั่นไม่รอดแน่นอน โอเคไหม เนี่ยพี่สื่อสารให้ฟังว่าแมทธิวบทที่ห้าทัศนคติของพระเยซูเรื่องการโกรธจริงๆแล้วแปลแบบนี้
เห็น